นางงามโกปี้ นางงามคำล่า เปลี่ยนแนวเปลี่ยนแนว ตากแดดนานละมาดูแมวอาบแดดบ้าง support บอกยาวไปยาวไปแอบแอบด้วยขอบคุณค่ะขอบคุณน้องยง ขอบคุณ support ขอบคุณพี่สี ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะเจ้า พี่เนเฝ้า <laughs> พี่เนเฝ้าบ้านไว้นะเออ เดี๋ยวกลัวอะไร เดี๋ยวกลัว โจรมาโจรกรรมแมว แมวเฝ้าบ้านอยู่นั่นอยู่นั่นอะ อยู่นั่นไม่ต้องมาและไอ้นี่เนอะ <laughs> เวลาเห็นมาทีไรอย่างนี้ทุกทีเลย เดี๋ยวก่อนหิวถ้าเรียกปากว่าหิว เดี๋ยวขนม เอาขนมก้านมัน อ่ะ ป๊อปปี้ นี่อันนี้มา ป๊อปปี้ ป๊อปปี้ ป้ากินไหม ป้า ทำละ น่าให้กิน ไม่หยิบ มาแหละ มานี่มานี่พี่ พี่ พี่มานี่ เรื่องมากไม่ให้กินเลย จ้างแมวจ้างแมวจ้างแมวเฝ้าบ้านนะคะจ้างแมวเฝ้าบ้าน โดยการให้มันกินขนมก่อนนะคะ นี่คือขนมแมวนะคะขนมแมว เราจะให้แมวกินขนมแล้วเราจะให้มันนอนเฝ้าบ้านให้เรา อร่อยอีกอร่อยอีก ไม่ต้องมองกิน กินเสร็จไม่ให้มันหนีเที่ยวนะ กินเสร็จแล้วเฝ้าบ้านให้หน่อย สงสัยอร่อยจริง หมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้วหมดเลยอ่ะ เอาถุงมาเลยอ่ะ เอากินไหม กินเลย กินเลย สมุนเยอะใช่ สมุนเยอะมาก